เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
V-Cross ขับ 4 ตัวท็อป ไอ้ swipe to unlock GoPro นี่กูเบื่อมากเลยเดี๋ยวนะ Oh my god man touch screen
นิ้วมึงมันป่ะหรือเลี้ยวให้ป่ะ
อ่ะ0 ถึง 100นะฮะ 3 2 1 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เย็ดด้วยว่ะ
เฮ้ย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 
40โอ้ยเร็วว่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
เร็วว่ะเร็วว่ะ
3.0 นะฮะ
เร็วว่ะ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 ร้อยร้อยร้อยเออ
ไปไปลูกไปลูก โอเค เกือบ100
นั่นแหละ
เมื่อกี้ 99 พอดีถนนมันไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ใช่ถนนปกติของเรานะฮะ
เออแต่พอดีอะ โอเค ดึงด
หยวนให้หน่อยหยวนให้หน่อย
ี ดึงดีแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่ครับ
190 แรงม้า PS แล้วก็แรงบิด
450
450 นิวตันนะฮะ
นิวตันนะก็
คันนี้ที่เราได้มาเป็นเครื่อง 3.0
พูดกันตรงๆแฟร์ๆก็คือมันจะมีถ้าอย่าง Revo มี 2.4 อ่ะ 2.8 ใช่ไหม
อืม
แล้วอย่างคันนี้ก็จะมี 1.9 3.0
ใช่
ตัว 1.9 2.4 มันร้อยประมาณ 150 แรงม้าเนาะ
ประมาณ 150 แรงม้า
แต่พอมันมาเป็นแบบว่าอันเนี้ย190 แรงม้าใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น 2.8 Revo มันจะ 204 แรงม้าไงไอ้เลขท้ายๆไม่เป็นห่วงเท่าไหร่หรอกว่ามันจะ 190 200 หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบพอมันเป็นตัวเครื่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกระบะของที่ไหนก็ตามอ่ะคือรู้สึกว่า
ขับสบาย
มันขับง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ
ขับสบาย
มันกำลังมันเหลือพอที่จะ
อ่ะเนี่ยสมมติ
ทำตัวให้มัน
เร่งแซงใช่ไหมเหยียบปาด นี่ขึ้นเขาอยู่ด้วยนะ
พอเป็นกระบะตัวเครื่องใหญ่อะมันขับคล่องตัวกว่าเยอะเลย
ใช่
แต่ว่าพอเป็นกระบะเครื่องเล็กก็คือแบบว่าโอเคแหละ
ต้องคันอะ
มันก็มันต้องเค้นต้องเคี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะแล้วมันบางทีมันก็ขี้เกียจเคี่ยนมันอะขี้เกียจเคี่ยนอะบางทีเราก็ไม่ได้มีอารมณ์จะเคี่ยนเขาทุกตลอดเวลาเนอะว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาแค่แบบว่าใช้งานเลยซื้อถูกๆล้นๆก็ได้ก็อะไรก็ได้อะนั่นแหละแต่มาไฮเวย์อย่างเงี้ยโอ้โหไอตัวเครื่องใหญ่อะง่ายกว่าเยอะเลย
ไปทะเลาะกับมันฮะ เออขี้เกียจแบบ ใช่ กระบะในเมืองได้ไหมใช้คำว่าเป็นกระบะในเมืองไหม ได้เปรียบได้เปรียบ
แล้วตัว V-Cross มีอะไรต่างกับตัวธรรมดาบ้างครับ
โอ้โห คืออย่างงี้ Isuzu เนี่ย product planning ของเขาเนี่ย ใช้คำว่ากลยุทธ์ได้เลยนะ วิธีที่เขาวางกลยุทธ์ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย จะค่อนข้างแบบล็อกตัวเลย คือ V-Cross รู้สึกจะมีสีพิเศษเป็นสีส้มด้วย แล้วก็ข้างในเนี่ย รู้สึกว่าจะเหมือนเหมือนกัน นอกจากไอ้พวกที่มันมากับระบบขับสี่แบบพวก diff lock อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระบบ rough terrain mode อะไรก็ว่ากันไป แต่หลักๆ คือ Isuzu เขาวางไว้ว่า ถ้าเกิดคุณอยากได้ขับ 4 คุณต้องซื้อตัว V-Cross
อืม
แล้วก็ตัว V-Cross เนี่ยมี 4 รุ่นแต่ไอประเด็นที่สำคัญก็คือเกียร์
อืม
manual อยู่ใน 3 ตัวเริ่มต้นของ V-Cross
อืม
ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวเตี้ยแต่ขับ 4 ไม่มี
อืม
ยังไม่มีแล้วกัน
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้เป็นตัว V-Cross คุณก็จะโดนบังคับเล่นขับ 2 ทันทีเลย แล้วถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวขับ2อ่ะ แล้วก็คุณอยากได้เป็นตัว 4 ประตู ตัวท็อปเนี่ยเป็นตัวเกียร์ manual ด้วย ผมว่าเขามีไอ้นี่ของเขาแหละ
ฐานลูกค้าที่แบบ
ใช่ใช่แต่พอเราเข้ามาแล้วเรารู้สึกโอ้โหแบบ
ที่เขาเก็บข้อมูลมา เงื่อนไขเยอะ
คุณเงื่อนไขเยอะนะเออ
จะเอาสเปคที่เราต้องการมันมีหลายเงื่อนไข
ใช่ใช่ใช่เอาต้องไปเอาตัวนู้นต้องไปเอาตัวนี้
ถ้าจะเอาอันที่เราต้องการต้องเอาตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือแบบเอาขับสี่ตัวท็อปมาแบบเกียร์ manual เกียร์ออโต้ขับเอาขับสองตัวท็อปมาเกียร์ manual เกียร์ออโต้เอาตัวยกสูงมาเกียร์ manual เกียร์ออโต้อย่างเงี้ยอยากได้แค่นั้นเลยอย่างเงี้ยแต่ก็อ่ะไม่เป็นไร
อืม อืม ไปเลือกกันไม่เป็นไร
ไปเลือกกันเองไปเลือกกันเอง
เอาคนอาจจะไม่รู้สึกเหมือนพวกเราก็ได้ไง
เออเออเออ
ลูกค้าก็อาจจะไม่รู้สึกเหมือนเราก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร
ใช่
สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเล กังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน มาคุยกับเอสิครับ ติดตั้งโดยมืออาชีพ คุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยม จบงานไวอย่างกับทีม F1 และที่สำคัญ เอสไม่หนี ไม่หาย ไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงาน หรือโรงงาน โทร 082-656-6945 add ไลน์ @acess และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง ACE System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
เอาเป็นว่าเอาการขับขี่แล้วกัน
การขับขี่ใช่ไหม
เครื่องไปแล้วก็คุณภาพชีวิตในนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็โอเคนะก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรรู้สึก feel คล้ายๆกับตัวอ๋อ
เออ
ก็เลยบอกว่าเหมือนมาด้าอ๋อแต่ก็อ๋อมัน gen นี้เขาแชร์กันแล้ว
ใช่ใช่ BT 50 ใช่
gen นี้เขาแชร์กันแล้วเออ
เออถ้าถามในโดยทั่วไปนะความสบายของช่วงล่างอะไรเงี้ยในฐานะรถกระบะก็ถือว่าทำออกมาได้นุ่มนะหมายถึงว่าเดินทางไม่เหนื่อยแต่เอาอะไรเอาต้องยอมแหละว่ามันไม่เรียบเนียน
มันไม่เหมือนรถเก๋งอ่ะ
เรนเจอร์เรียบเนียนกว่า
คือสุดท้ายแล้วอ่ะรถกระบะเขาออกแบบมาให้มันบรรทุกของก่อนที่จะเป็นรถ
นะครับ โดยสาร
โดยสารอ่ะเออมันก็ต้องยอมรับตรงเนี้ย
ก็เหมือนเดิมอ่ะแบบติงเหมือนใน MU-X เลยคือพวงมาลัยมันสั่นเยอะอ่ะเอาจริงๆเราไม่ต้องการให้มันคมจ๋าอะไรจ๋าหรอกนึกออกไหมเออแต่ว่าพวงมาลัยมันสั่นแบบสั่นเป็นแบบเหมือนเจ้าเข้าแบบโอ้โอ้โอ้อย่างนั้นเลยอ่ะมันทำให้ต้องประคองเยอะทำให้ต้องแบบจับอะไรสั่นๆอ่ะเหมือนจับมือถือสั่นตลอดเวลาแต่ส่วนเรื่องเครื่องช่วงล่างคือไม่มีปัญหาอะไรกับเขาแล้วเอาจริงปล่อยแล้ว
ผมชอบเครื่องด้วยผมว่าเครื่อง smooth มากเลยตัว 3.0
ใช่เครื่องลุ่มลื่นใช่เครื่อง3,000นุ่ม smooth ลื่น
แบบ นุ่มกว่า Fortuner 2.8 ด้วยใช่
2.8 ใช่ ใช่
ชอบตรงนี้
ส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรการใช้งานภายในก็
โอเคเลยนะ
ปกติดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ปกติดีเรียบๆง่ายๆดี
เรียบง่าย
จอใหญ่ดี Wireless Apple CarPlay แต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องจอเรือนไม้แหละที่แบบเราจะ prefer เราจะเขาเรียกว่าเห็นชอบกับเรื่องเข็มในเหมือนใน Revo อย่างเงี้ยเข็มมันเดินอ่ะวืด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 มันต้องอ่านไงนึกออกปะยังดีที่เป็นจอเข็มแต่ว่าพอจออย่างเงี้ยถ้าเกิดจะทำจอแล้วต้องใส่จอดีเลยเว้ยมึงอย่ามาครึ่งๆกลางๆ
ๆจริง จริงมันจะ
ถ้าเกิดว่าใส่จอกึ่งๆกลางๆแบบเนี้ยบางทีมันดูแบบมันดูไม่ชัดบ้างอ่ะบางทีอ่ะเออแล้วบางทีแสงมันแดดบ้านเราอะเมืองไทยอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่
เออมันก็ดูเหมือนเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆเลยอ่ะเออก็เลยคิดว่าแบบ
อืม มันจะเก่าเร็วแค่นั้นแหละ
ใช่ก็เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเอาจออะทำจอก็คือทำคุณภาพเลย
ส่วนตัวชอบเบาะนะ
บอกโอเคบอกดี
เบาะโอเคนะ
บอกดีเลย
เบาะโอเคนะ
นั่งมาไม่มีปัญหาเลยนี่ถ้าเกิดว่าคันนี้เหมือน MU-X เลยถ้ากูได้นั่งกูไม่บ่นเพราะกูไม่อยากยื้อกับพวงมาลัย
อย่าขับเกิน100อะไม่สั่นเป็นคนขับรถแช่120นะโอ้โหเจ๋งทรมานเลยขอกลับมาที่เรื่องช่วงล่างนิดนึงได้ไหมถนนคอนกรีตเปลือยอ่ะมันก็จะตามสไตล์รถแหนบนิดนึงเนาะมันก็จะสั่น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 เข้ามาในห้องโดยสารเยอะมันไม่ค่อยเก็บไอ้พวกกระแทกเล็กๆน้อยๆอ่ะ
กูว่าฟอร์ดทำตรงนี้ดีกว่าเว้ยเอาจริง
ใช่ใช่ฟอร์ดเหมือนเก๋งเลยฟอร์ดเหมือนเก๋งเลยแต่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
กูรู้สึกว่ามันจะได้ดูเป็นรถแบบกระบะที่ใช้ในบ้านได้มากก ว่า เพราะว่ามันจะเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นD-Max กับ Revo มันจะดูเป็นรถบริษัทไง แต่ว่าพอเป็น Ranger มันเหมือนกระบะของบ้าน
กระบะของบ้านใช่ไหม
แต่ว่าพอมันเป็น
นึกออกนึกออกนึกออก
พอเป็น Revo กับเป็นเลไอเป็น Revo กับเป็น D-Max เนี่ยจะเป็นรู้สึกกระบะของที่ทำงาน
นึกออกนึกออกเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยจะออกไปเป็นแบบนั้นแทน
เห็นภาพเลยเห็นภาพเลย ข้างหลังเป็นไงปัน นั่งทางไกลมา100กว่าโลละ200ละ
มีแค่เบาะชันแหละที่แบบทำให้รู้สึกว่าเดินทางแล้วไม่ค่อยสบายกับปวดตูดนิดหน่อย คือสรีระนั่งไม่สบายเท่าพวก PPV หรอกเนาะถ้าเป็นข้างหลัง
ก็พอมันเป็นกระบะเนาะ
ใช่ มันก็จะเข่าชันนิดนึงแล้วก็
ก็ต้องแยกกัน
เบาะมันจะไม่ค่อยเป็นหลุมลงไป แล้วก็ยิ่งมาบวกกับไอ้พนักพิงหลังที่มันแบบชันด้วยเนี่ย <laughs> กระหน่ำ
มันนั่งหลังตรงเลยใช่ไหม
เกือบตรงเลยครับเกือบ
เกือบตรงเลยเนาะ
เกือบตรงเกือบตรง
90เลย
ตามนี้แหละอ่ะ
เอาแล้วจบจบจบ
จบไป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 พอพอพอโอเควันนี้มันสวยนะ
พอพอพอ
เราอยู่ตรงไหนนะ
ลานกลางเต็นท์ UFO เขาใหญ่เที่ยงนะฮะถ้าเกิดใครอยากมา
หน้าใหม่ของน้อง All New เป็นเหลือน้องนิวเฉยๆแล้วนะครับผมเป็น New Isuzu D-Max นะครับผมก็คือตัว Minor Change อ่ะมันสวยขึ้นในเชิงที่มันสวยแบบสวยแพงนึกออกป่ะ
ใช
ไม่ได้ส่วยแบบว่าไม่ได้มันไม่ได้ athletic หรือนักกีฬาขึ้นอะไรอย่างนั้นนะอันเนี้ยจะดูแบบสวยพรีเมียมมาคราวนี้ก็แบบก็คงไปเชิงเดียวกับ MU-X แหละเปิดเพื่อแบบ ให้มันดูพรีเมียมขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่มันมนเหมือน MU-X นะ
ใช่เขาจะลากดีไซน์ไปทางพรีเมียมแล้ว ดูพรีเมียม
ก็ดีก็ดีก็ดีก็หลักๆอ่ะที่ชัดเจนที่สุดน่าจะไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ก็ดูก็อย่างที่ฮาร์ดพูดไปแหละมันเป็นการเปลี่ยนที่แบบ มันเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยอ่ะ
ใช่
นึกออกปะมันเหมือน
ไม่มันเปลี่ยนมากพอที่จะรู้สึกว่ามันใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่เหมือนบางคันที่มาแบบ
แต้มๆฮะแต้มๆแล้วก็ปล่อย
มันรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นอาหารจานเดิมที่แบบปรุงด้วยวิธีใหม่
อือฮึ
แล้วแบบมันให้นี่มันอีกจานหนึ่งเลยนี่หว่า
รู้สึกไงฮะ
รู้สึกไงเหรอ
ดีไหมซื้อไหม
เอาอย่างเงี้ยส่วนตัวผมนะผมชอบไอ้ Revo GR Sport ที่เพิ่งเปิดตัวไปที่ต่างประเทศอะ โป่งล้อแม่งสวยมาก
ส่วนตัวนะอันนี้แล้วแต่คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะยังไม่ต้องมาว่าผมว่าผมจริตไม่ถึงนะ
เราไม่ต้องชอบเหมือนกันนะเรามีความที่แตกต่างกันได้นะฮะ
ไม่ใช่จำเป็น คุณก็ไม่ได้ผิด
คุณก็ไม่ได้
ผมก็ไม่ได้ผิดอันนี้เรื่องความชอบไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องวัตถุประสงค์จุดประสงค์เนี่ยมันวัดกันได้ว่าใครถูกใครผิดถูกปะล่ะคือ basically คือถ้าจะให้ขี่กันบนๆนะกูชอบRanger กับนาวาร่าแล้วก็ tier ลงมาแบบว่าอันดับ 2
อันนี้คือชอบหน้าตาใช่ไหม
ใช่หน้าตาหน้าอย่างเดียว
อ๋อแค่หน้าอย่างเดียว
แล้วขี่กันลงมาก็จะเป็นรีโวกับอันนี้แหละ
ไอตัว V-Cross อาจจะได้ล้อดำ
สวย
ทรงแข็งๆหน่อยออฟโรดหน่อยก็เข้ากับบุคลิกของรถที่มันยกสูงขับสี่นะมี
เท่
diff lock ด้วย
มือจับดำห
มือูจับดำ
ข้างดำตัดแพนด้านั่นแหละ
แต่ครั้นี้มันสีขาวไงก็นี่ไม่ใช่ยางเดิมนะครับทุกท่านนี่เป็นยางPirelli นะฮะ Scorpion All Terrain Plus ก็ดอกเขาสวยขึ้นนะพอใส่มันก็ดูสวยขึ้นทั้งคันข้างๆมีอะไรคอมเมนต์ไหม
จริงไม่มีนะรู้สึก
ข้างๆก็เหมือนเดิมเนาะ
มันแค่รู้สึกว่าแบบพอมันไม่มันเหมือนเดิมไงมันก็เลยแบบไม่ได้มีอะไรจะเพิ่มแล้วอะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คนอื่นเคยเห็นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หลักๆก็ไฟท้ายใหม่
ไฟท้ายใหม่ แต่กูชอบไฟท้ายเก่ามากกว่าอันนี้มันดูปีกไปนิดนึงอะนึกออกปะมันเหมือนแบบปีกนกอะไรอย่างเงี้ยปี
ปีกอะไรปีกนก
กนกอะไรอย่างเงี้ยปีกของนกไม่ใช่ปีกนกรถนะ200,000
1,257,000 บาท
โอ้ ระวังมือ
มันก็เอาไปแก้งานช่างได้กูว่า เอาไปทำต่อกัน ถ้าเป็นของฟอร์ดของอะไรเบามือสบายมากเลย ใช้แบบนุ่มนิ่มมาก
ใช่
แต่ฟอร์ดก็อันนี้ก็ทนทานไง
ทนทาน
แข็งแกร่งรุนแรงโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ใช้กันยาวๆใช้กันยาว
เคยเห็นไอ้คลิป chiropractor รถปะ
ๆอ่ะ
ที่มันเป็นหมอจัดกระดูกอะก็
หมอจะกระดูกฮะ
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น